อันนี้งงจริงๆที่อำนาจเจริญชาวบ้านบอกว่าถนนเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วฉันจะใช้อย่างไรถนนเส้นเดียวกันแต่ปรากฏว่ามันไม่มาบรรจบกันครับมันแหว่งมันเบี้ยวมันเอียงแบบนี้ฮะ
ยังไงบ้างครับ แปลกใจไหมล่ะครับทีเนี้ย ว่าผมผ่านตรงนี้มาได้ยังไง ดูนะครับ ถนนเส้นนี้แปลกมากนะครับ เป็นถนนคอนกรีต สวนเลนกันแต่ว่าเขาเพิ่งทำได้เลนเดียว และดูเลนต่อไปสิครับ นี่ผมมาจากข้างหลังนี่แล้วก็ข้ามไปนะครับ สุดยอดไหม ที่นี่อำนาจเจริญ ขอบคุณครับ
นี่ชาวบ้านถ่ายไว้ฮะสุดยอดไหมที่นี่อำนาจเจริญ
ค่ะ สุดยอด <chuckles> เออ
ขับมาถึงตรงนี้แล้วจะไปยังไงต่ออ่ะ
ค่ะ
มันไม่เชื่อมกันนะฮะมันเบี้ยวอ่ะมันเอียงอ่ะมันไม่ตรงกันแบบนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยครับไปดูของจริงให้เห็นตำตาเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กครับผู้ชมฮะเชื่อมระหว่างบ้านหนองแฝกหมู่แปดไปยังบ้านโนนดู่หมู่ห้าที่อำนาจเจริญ
เออ
ป้ายการก่อสร้างเนี่ยระบุไว้ได้งบจากอบต.สร้างนกทาหกล้านเก้าแสนบาทนะฮะ
ค่ะ
ระยะเวลาก่อสร้างหกเดือนเริ่มตั้งแต่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาสิ้นสุดยี่สิบเก้าตุลาคมนี้ประเด็นเนี่ยจุดที่เป็นประเด็นอยู่ห่างจากปากซอยบ้านหนองแฝกประมาณห้าร้อยเมตร แล้วมันเป็นแบบนี้ชาวบ้านเขาถามว่า
อืม
แล้วขับมาถึงตรงนี้แล้วจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
จุดที่มันไม่ตรงกันเนี่ยสร้างมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ยอมรับว่างงผู้รับเหมาต้องแก้ไขโดยเร็วเพราะถึงจะเทแค่เลนเดียวแต่ชาวบ้านจำเป็นต้องใช้ควรทำให้มันสัญจรได้ครับ
ต้องรื้อแหละ
บ่ได้แบบเด้
บ่ได้แบบ
เฮาเฮารู้สึกจั่งใดที่เฮ็ดออกมาแล้วมันมันเป็นแบบนี้ในในฐานะที่ชาวบ้านเฮาใช้สัญจรอยู่นี่ประจำ
มันก็ โอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดก็แล้วแต่ช่างเขาเจ้าแหล้ว แต่ว่า
บ่ผ่านนี่ผมเว้า
มันให้เว้าก็บ่ผ่าน
ต้องแก้แล้วครับ สร้างบ่คำบ่รอบคอบนะ
อืมแบบนี้คือความผิดพลาดของช่างแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
ไผเฮ็ดมันแล้วมึงก็โว้ยบ่
เราไปถามนายก
ใครเฮ็ดเนี่ย ใครเฮ็ดไม่เข้ากันเลยเนี่ยนะ
เราก็เลยไปถามนายกอบตมาให้นายกอบตสร้างนกทาบอกว่าถนนเดิมมันกว้างสามเมตรก็ไปคุยกับชาวบ้านว่าถ้าจะสร้างให้กว้างเนี่ยกว้างเท่าไหร่ดีนี่คุยมาแล้วด้วยนะ
เออ ค่ะ ค่ะ อ๋อนี่คุยแล้วนะคะ
คุยแล้วได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีว่าขอสละที่ดินบางส่วนหน่อยนะชาวบ้านให้ด้วยนะฮะทำบันทึกสละที่ดินไว้อ่ะโอเคจ้างผู้รับเหมามาดำเนินการก่อสร้างแต่ปรากฏพอช่างเทคอนกรีตปรากฏว่าช่างเนี่ยเทไปรุกล้ำที่นาของชาวบ้านอีก
ค่ะ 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 อ้าว
ผู้รับเหมาก็รับปากว่าจะแก้ไขแต่ยังไม่แก้กลับไปเทคอนกรีตจากอีกฝั่ง
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นภาพนี้
มาเจอกันแบบนี้
คือทางนายกอบตบอกว่าทราบเรื่องแล้วแจ้งผู้รับเหมาไปแล้วไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะฮะ คุยกันเข้าใจแล้วด้วย แต่ไม่ได้ชี้แจงผ่านโซเชียล
ค่ะ อื
แล้วมีคนเนี่ยถ่ายเอาไปเป็นประเด็น
ม
ยืนยันว่าจะแก้ไขให้เสร็จเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ คือชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตเลย บางคนก็มีการแซวด้วยนะ บอกว่าหลับตาทำหรือเปล่า
ครับ
บางท่านบอกเอ๊ะนี่มันงานศิลปะไหมหาทำจังนะคะ
ฮะ
สำคัญสุดคืออะไร งบประมาณหกล้านเก้า ทำไมออกมาเป็นแบบนี้
เนี่ย แล้วถ้าทำแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมต้องแก้อีกหรือเปล่า
อืม มันก็ต้องใช้งบนะ
แล้วก็ต้องเอางบมาแก้อีกหรือเปล่า
นี่แหละอ้าวต้องหาคนรับผิดชอบด้วยนะคะ
เออ
แต่อย่างน้อยเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.